นะก็สามารถตีได้ทั้งคืน ช่องที่มีมากกว่าความเป็นดนตรี ของคนที่อยากสำเร็จกดไลค์แชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ตึก โป๊ะตึกตึกโป๊ะ อ่า ดูนะครับเวลาก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเราต้องมี feeling นะในแบบ pattern อย่างนี้ก่อนนะครับโดยการฝึกอย่างนี้นะอ่าเวลานะจะเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามและสี่อ่าหนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามและสี่อ่านะครับอ่าแล้วตบมือก็ นะเท้าเนี่ยเคาะเป็นอ่าเป็น beat นะครับเป็นเสียงเสียงของ metronome นะจังหวะของเพลง หนึ่งสองสามและสี่นะจะเคาะตลอดหนึ่งสองสามสี่อ่ะเดี๋ยวมือเราจะปฏิบัติเป็นตัวโน้ตใช่ไหมอ่าก็จะเป็นหนึ่งสองสามและสี่อ่ะอีกรอบนึงนะครับหนึ่งสองสามและสี่อ่ะหนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสามและสี่ อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ หนึ่งเห็นไหม หนึ่งตบมือพร้อมกับเท้า สองตบมือพร้อมกับเท้า เห็นไหมครับอ่าสามตบมือพร้อมกับเคาะเท้าอ่าพอและและตรงสามตบมืออย่างเดียวและ สี่ตบมือพร้อมกับเคาะเท้าเห็นไหม ก็เป็นหนึ่งสองสามและเห็นไหมครับ สี่ หนึ่งสองสามและสี่อ่า อ่าพออันนี้เรามี feeling แบบนี้ใน ในร่างกายทำจนชินแล้วนะครับอ่าเราก็มาตีกับ อ่าคาคองนะครับอ่า หนึ่งอ่าหนึ่งเป็นเสียงของอ่าเสียงที่ใหญ่ที่สุดเสียงเสียงกระเดื่อง อ่า อ่านะสองเป็น snare หนึ่งสองอ่าพอสามแล้วเนี่ยเป็นเสียงกระเดื่องสามและ สี่อ่าเป็น snare ก็เป็นหนึ่งสองสามและสี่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  นะ ต่อไปตัวอย่างที่ สอง ก็ เป็นตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะอย่างเงี้ยวนไปเรื่อย เวลานับ เป็นสัดส่วนของตอนจังหวะนะครับก็เป็นหนึ่งสองและสามสี่อ่ะหนึ่งสองและสามสี่นะ อ่ะแค่นี้ก็ลองมาหัดตบมือ หนึ่งอ่ะเท้าเคาะไปเป็นเป็นบีท อ่ะจังหวะของเพลง นะเสียง metronome หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองและสามสี่นะ อ่านี่แค่หนึ่งห้องอ่ะคราวนี้จะวนไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่นะ อ่ะ หนึ่งเนี่ยตบมือ อ่าพร้อมกับเท้าหนึ่งเห็นไหมครับ สองสองก็ตบมือพร้อมกับเท้าและตบมือเดียวและ อ่า สามตบมือพร้อมกับเท้า พอ สี่ ก็ตบมือพร้อมกับเท้าสี่เห็นไหมหนึ่งนะครับสองและตบมืออย่างเดียวและเห็นไหมครับ สาม สี่อ่ะหนึ่งสองและสามสี่ หนึ่งสองและสามสี่อ่ะ หนึ่งสองและสามสี่ใช่ไหมหนึ่งอ่ะหนึ่งเป็นเสียงกระเดื่อง สอง เป็นเสียง snare อ่าพอ และของสองเป็นเสียง snare ไอ้โทษเป็นเสียงของกระเดื่อง และ สามเป็นเสียงกระเดื่อง สี่เป็น snare สี่หนึ่งสองและสามสี่หนึ่งสองและสามสี่หนึ่ง ต่อไป pattern สุดท้ายเป็นห้องส่งครับ one and two and three and four and a one นะ one and two and three and four and a one one ตบมือพร้อมกับเคาะเท้า one อ่า and ตรง one ก็ตบมือเดียว and two ตบมือพร้อมกับเคาะเท้า and ของ two ตบมืออย่างเดียว three ตบมือพร้อมกับเคาะเท้า and ของ three ก็ตบมืออย่างเดียว four ตบมือพร้อมกับเคาะเท้า four นะอ่า and ตบมืออย่างเดียว and ของ four and a ตบมืออย่างเดียว a อ่า one จังหวะต่อไปก็ตบมือพร้อมกับเคาะเท้า เห็นไหมอ่าพอรวมแล้วก็เป็นอย่างนี้ one and two and three and four and a one นะครับอ่าตรงจังหวะที่สี่อ่ะเป็นเขบ็ตสองชั้น one and two and three and four and a one one and two and three and four and a one อ่าช้าๆ one and two and three and four and a one เห็นไหมเท้าเราก็จะเคาะตลอด one and two and three and four and a one นะครับอ่า one and two and three and four and a one อ่าก็จะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะหรือว่าตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเนี่ยก็ลองอใช้ feeling ตัวเองนะครับนะเลือกอแบบของกระเดื่องที่เหมาะสมนะลองใช้จับความรู้สึกของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งแบบ pattern ที่สามที่บอกไปนะก็สามารถตีได้ทั้งคืนนะ